กองบิน 41 ร่วมพิธีสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า และพิธีทำบุญวิหารพระเจ้า แข้งคม บ้านพักครูใหญ่และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อวันศุกร์ที่ 7 มกราคม 2565 นาวาอากาศเอกวงศ์วิวัฒน์ วัฒนวรางกูล ผู้บังคับการกองบิน 41 มอบหมายให้นาวาอากาศเอกปรเมศ จักรวาล เป็นผู้แทนเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา สักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า และพิธีทำบุญวิหารพระเจ้าแข้งคม บ้านพักครูใหญ่และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โดยมีนายศักดิ์ชัย คุณานุวัฒน์ ชัยเดช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่